ตามที่คาดการณ์นะคะหลังจากที่เพื่อไทยได้สิทธิ์ในการเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็มีโอกาสที่จะเปิดเจรจาขอเสียงสสมาสนับสนุนเพิ่มตามสามข้อตกลงที่เกิดจากมติของแปดพรรคผลสรุปออกมาวันนี้คุยกันสามพรรคนะคะทั้งภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติชาติพัฒนากล้าก็ปรากฏว่าบอกว่ายังไม่ได้ข้อสรุปจริงๆ
ยกแรกยังไม่ตอบรับในการร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนะคะยังไม่รับปากว่าจะให้เสียงสนับสนุนหรือไม่แต่ว่ายื่นเงื่อนไขมาที่พรรคเพื่อไทยแทนอย่างภูมิใจไทยกับรวมไทยสร้างชาติยื่นเงื่อนไขคล้ายๆกันถ้ามีก้าวไกลคงจะร่วมรัฐบาลด้วยไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่นับวันนี้ก็เท่ากับว่าเพื่อไทยมีเวลาในการเดินหน้าเจรจาขอเสียงสสมาสนับสนุนอีกสองวันนะคะแต่ไม่ว่าการเจรจากับพรรคไหนอย่างไรก็ยังคงเป็นไปตามข้อตกลงสามข้อเป็นสามข้อตามมติของแปดพรรคร่วมซึ่งรวมถึงก้าวไกลรวมอยู่ด้วยนะคะโดยเพื่อไทยเองก็ยอมรับค่ะว่านี่เป็นโจทย์ยากและก้าวไกลก็ไม่ปฏิเสธที่จะรอรับฟังเงื่อนไขที่จะให้ลดเพดานการแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองว่าจะทำได้หรือไม่และนี่ก็เป็นเหตุผลที่จะต้องกางไทม์ไลน์เอาไว้นะคะสำหรับแปดพรรคยี่สิบห้ากรกฎาคมนัดหมายหารือกันถึงผลการขับเคลื่อนของเพื่อไทยตามสามข้อตกลงที่ได้สิทธิ์กันไปเดี๋ยวมาดูกันค่ะยี่สิบห้ากรกฎาคมว่าข้อไหนทำได้ทำไม่ได้แล้วจะตัดสินใจทำอย่างไรสามข้อที่ว่านี้ก็คือประกอบไปด้วยหนึ่งขอเสียงสนับสนุนจากสวสองขอเสียงสนับสนุนจากสสและพรรคอื่นๆแล้วก็สามก็คือการให้สิทธิพิจารณาเป็นแนวทางอื่นไปค่ะ
คือถ้าดูระหว่างแถลงมติแปดพรรคเมื่อวานนะคะทางเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยก็เป็นผู้ยอมรับว่าสิทธิ์ในข้อสามคือการเปิดดีลพรรคในขั้วรัฐบาลเดิมได้ด้วยอาจจะตัดพรรคใดพรรคหนึ่งในแปดพรรคร่วมออกไปหรือเปล่าเมื่อต้องเลือกข้อสามในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลนะคะซึ่งเป็นนัยยะว่าอาจจะไม่ไม่มีก้าวไกลก็ได้
และตลอดทั้งวันนี้ค่ะเพื่อไทยก็เลือกที่จะเปิดการเจรจาในข้อสองแล้วก็สามกับสามพรรคด้วยกันนะคะก็คือภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติแล้วก็ชาติพัฒนากล้าซึ่งรวมเสียงสสของทั้งสามพรรคนี้นะคะจะได้หนึ่งร้อยเก้าเสียงด้วยกันแน่นอนค่ะถ้าเจรจาขอเสียงมาสนับสนุนโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยก็จะได้พรรคร่วมรัฐบาลที่เก้าที่สิบหรือว่าที่สิบเอ็ดมารวมตัวกันนะคะ
ค่ะคือถ้าได้จริงๆเนี่ยก็จะกลายเป็นสิบเอ็ดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลแล้วมีก้าวไกลรวมอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคำนวณแบบนี้เสียงก็จะออกมาเพียงพอในการโหวตนายกรอบใหม่แน่นอนไม่ต้องเจรจาขอเสียงสนับสนุนจากสวเพิ่มอีกนะคะเพราะว่ารวมแล้ว สี่ร้อยสิบแปด เสียงแต่ถ้าเกิดว่าผลออกมาคือสามพรรคเนี่ยตอบรับร่วมสนับสนุนแต่ระบุเงื่อนไขเป็นในทางเดียวกันก็คือบอกว่าต้องไม่มีก้าวไกลพรรคการเมืองที่เสนอแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็ต้องไปหาเสียงมาอีกค่ะเอามาเพิ่มอีกนับร้อยเสียงเพราะจะได้เสียงโหวตแค่สองร้อยหกสิบแปดนะคะ
เรียนให้ท่านหัวหน้าได้ทราบว่าเออถ้า เราจะเข้ามามีส่วนร่วมใดๆเนี่ย ก็คงจะไม่สามารถที่จะ ทำงานได้ได้นะครับถ้า ในการร่วมเนี่ยยังมีพรรคก้าวไกลอยู่ก็เลย ต้องกราบเรียนท่านไว้ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของเอ่อความขัดแย้งใดๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการแนวทางการทำงานในเรื่องของความคิดในเรื่องของ เอ่อวิธีการทำงานนะครับ
กดเครื่องคิดเลขอีกแล้วค่ะตามเกณฑ์คะแนนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในรอบใหม่นี้นะคะต้องได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกเท่ากับว่ามีอยู่สองสภาก็คือสสเนี่ยมีสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนสวสองร้อยสี่สิบเก้าคนมีสวลาออกไปหนึ่งคนใช่ไหมคะแล้วก็ล่าสุดนายพิธาริมเจริญรัตน์ก็มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก็เท่ากับว่าสองสภามีอยู่เจ็ดร้อยสี่สิบแปดครึ่งหนึ่งก็คือต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบสี่เสียงดังนั้นมากกว่ากึ่งหนึ่งก็คือสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงนะคะถ้าเพื่อไทยเลือกเดินหน้าตามข้อตกลงที่สองแล้วพรรคอื่นยอมรับถึงการมีอยู่ต่อของพรรคก้าวไกลในแปดพรรคร่วมนะ การโหวตนายกรัฐมนตรีรอบใหม่นี้ก็จะมีคะแนนผ่านเกณฑ์ดังนั้นก็จะตัดข้อตกลงที่หนึ่งแล้วก็ข้อตกลงที่สามทิ้งไปได้เลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าพรรคอื่นที่ขอเสียงสนับสนุนเขายื่นเงื่อนไขเหมือนกับภูมิใจไทยล่ะคะคือบอกว่าต้องไม่มีก้าวไกลแนวโน้มของเพื่อไทยก็ย่อมต้องตัดข้อตกลงที่หนึ่งกับสองแล้วก็หันไปเลือกข้อสามแทนนะคะและพรุ่งนี้ก็อาจจะเปิดเจรจาเพิ่มกับพลังประชารัฐชาติไทยพัฒนาภาพที่เห็นก็คือการเปิดดีลพรรคในขั้วรัฐบาลเดิมแล้วมาผสมกับพรรคร่วมเดิมไปด้วย
ดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะหลังจากกดเครื่องคิดเลขกันแล้วเนี่ยค่ะชมหน้าค่าตาหลังจากที่ประมวลกันแล้วก็มาดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะตลอดทั้งวันนี้หลังการหารือจบค่ะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็นำคณะแกนนำทุกพรรคเนี่ยนะคะมาร่วมแถลงข่าวชี้แจงถึงหลักการแล้วก็จุดยืนโดยเฉพาะเงื่อนไขถึงการไม่ตอบรับร่วมสนับสนุนจัดตั้งรัฐบาลจากนั้นก็ใช้โอกาสนี้ค่ะต้องแหมไปชิมเมนูมิ้นท์ช็อกเป็นเมนูประจำตัวของนางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศชื่นมื่นไหมล่ะคะแล้วเมนูมิ้นท์ช็อกเนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของการร่วมมือทางการเมืองไปแล้วได้อย่างไรนะคะเอาบรรยากาศก็มีการนำบางคนหยิบแก้วขึ้นมาแล้วก็ชี้ไปที่ชื่อร้านติ๊งแลบ
ค่ะ
ก่อนจะปิดตัวอักษรที่สะกดเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะคงเหลือเอาไว้แค่คำว่าอิง อิงแลบ แล้วก็ถามติดตลกว่าเอ๊ะมีคำว่าอิงหรือจะเป็นชื่อนายกรัฐมนตรีตัวจริงที่กำลังจะเสนอในนามพรรคเพื่อไทยกันแน่ค่ะ